ก็ได้
เอาเหยียบเหยียบเหยียบเอามือขัดหลังมือขัดหลังเหยียบ
เอาเลยเอาเลย เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ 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 ให้เหลืออันเดียวลูกเดียวนะครับจึงจะสรุปได้ให้เหลืออันเดียวลูกเดียว ให้เหลืออันเดียวลูกเดียว ขันอยากแล้วง่ายกว่านี้ให้เขาเจ้าเหยียบ ขันอยากแล้วซ่ากันยกขึ้นไหม เหลืออีก4 ลูกครับ เหลืออีก4 ลูก5 ลูก เออ
มันเป็นจังไดบาดเท้า
กี่อัน เอาที่อันนั้นเหลือแต่มันของม้อนเลยทีนั่น โอ้บ่แม่นถิ่มเอายายเอาไปถิ่มเด้ออันเด็กน้อยอยากได้อยู่ขอบคุณมากครับปรบมือครับ